ใส่เป็นกระจังของวิกเตอร์แล้วก็ส่วนสเกิร์ตตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ที่แอนจัดเซตทรงหล่อๆให้พี่ๆได้ออกจากโชว์รูมเนี่ยยางนี่ก็แบบพี่บึ้มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabell ฟอร์ดนะคะ วันนี้น้องแอนพามาชมคันที่อยู่ด้านหลังนี้แอนอีกแล้วนะคะ เป็น Everest เป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะ ราคา 1,897,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะเป็น EVEREST TITANIUM 4x4 ค่ะ คันนี้ที่ว่าแอนจะให้ดูนะคะ หน้าตาของเขาคือไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะพี่ ก็คือว่าคันนี้หน้าตาก็คือเขาจะเป็นแบบดำด้านกระจังตรงนี้นะคะ ก็ใส่เป็นกระจังของวิกเตอร์แล้วก็ส่วนสเกิร์ตตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เดี๋ยวแอนจะพามาชมให้ดูนะคะ คันคร่าวๆว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวแอนจะฝากให้พี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ รีวิวรถคันต่อไปส่วนมากแอนก็จะมารีวิวรถเอเวอเรสต์ให้พี่ๆได้ดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง แล้วก็ความหล่อของเขาหล่อแบบลงตัวไหมคะ คันนี้ส่วนมากที่แอนจัดเซตทรงหล่อๆให้พี่ๆได้ออกจากโชว์รูมเนี่ยคือมันเป็นความที่แอนอยากจะให้พี่ๆขับแล้วแบบเวลาบนท้องถนนคือมันหล่อจริงๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะพามารับชมเลยค่ะคันนี้นะคะ คือคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ ถามว่าพี่ๆบอกว่าอยากจะแต่งเยอะไหมบางคนก็ไม่ได้อยากแต่งเยอะค่ะ หรือพี่ๆบางท่านบอกว่าเปลี่ยนแค่ชุดแต่งนะคะล้อแม็กยาง หรือว่าจะใส่แค่กระจังหน้าแค่นี้มันก็หล่อแล้ว แต่แอนอยากจะให้ดูว่าดีไซน์การแต่งของแต่ละท่านจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอนนะคะจะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็มาด้วยที่กระจังก่อนเลยค่ะ กระจังคันนี้นะคะ ก็ใส่เป็นกระจังวิกเตอร์นะคะคันนี้คือถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าอยากได้เป็นแบบให้มันเงากว่านี้อีกนิดนึง เพราะคันนี้เขาเป็นแบบดำด้านนะคะ จะเอาเป็นเงาก็ได้ หรือจะเอาเป็นแบบดำด้านแบบนี้ก็ได้ ส่วนมากก็จะเป็นดำเงาเยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่า ไฟอาจจะอยากได้เป็นสีอื่นนะคะ ตรงเนี้ยมันมีไฟ mini light ตรงกระจังเนี่ยมันเป็นไฟ mini light ที่แบบว่าเราเลือกสีได้ เอาสีส้มหรือสีขาวก็ได้ เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเกิดอยากจะให้มันตัดไปกับตัวไฟ C-clamp ด้านข้างของเราเนี่ย สามารถใช้เป็นสีขาวได้เลย หรือจะเอาให้มันเด่นนะคะ เด่นจากตัวรถนะคะ ก็เอาเป็นสีส้มก็ได้ กระจังเนี่ยมันมีเลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังวิกเตอร์หรือกระจัง FORD อันนี้คือพี่เอาแบบมา adapt เองได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูว่าคร่าวๆนี่คือเขาแต่งประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านถัดมานะคะ ตรงนี้มันมีกล้องหน้ากล้องเป็นกล้อง 360 องศา เป็นกล้องรอบคัน คือกล้องเนี่ยความที่แบบว่าของ Ford เนี่ยแอนพูดตรงๆว่ากล้องหน้าเขาชัดมากๆนะคะ มันโชว์ไปมันจะไปแสดงผลที่หน้าจอกลางคือแบบ ด้านข้างเอ่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบคันตัวรถข้างๆ คือมันสามารถที่จะให้เห็นรอบเลยนะคะ มันเห็นรอบตัวรถเลยนะคะ อันนี้ความสะดวกสบายสำหรับคุณแม่บ้านที่แบบว่ารถมันคันใหญ่เวลาขับขึ้นอย่าง ไปเซ็นทรัลนะคะ ไม่ว่าจะเซ็นทรัลบางเซ็นทรัลก็พื้นที่มันดูแบบมันแคบ แต่ความมั่นใจของแอนที่แอนอยากจะบอกเลยนะ กล้องเนี่ยมันใช้งานได้จริง ๆ เวลาถอยเข้าซองนะคะ คือมันความสะดวกให้กับสำหรับคุณแม่บ้าน หรือพี่ผู้ชายบางท่านบอกว่ายังไม่เคยขับใน way ของรุ่นที่เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ก็เลยมาลองดูว่าคันนี้เขาขับแล้วมันจะ feeling ดีเหมือนกระบะไหมไอ้จริงๆแอนบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเหมือนกันเนาะอันนี้มันเป็นรถที่แบบว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวที่ใครหลาย ๆ ท่านแบบอยากจะขึ้นเขา ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะคะ หรือว่าจะขึ้นห้างขับในบนท้องถนนที่แบบกรุงเทพหรือรถติดเนี่ยคือมันคุ้มมากๆนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ค่ะ ชุดแต่งตรงนี้เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์คือหน้าตาของเขาอะหล่ออยู่แล้วนะ ชุดแต่งตอนนี้คือมีให้เลือกวิกเตอร์ AKC ชุดแต่ง Y หรือวาซูมามันทำได้หมดเลย พี่ๆจะทำสีไหนก็ได้ อันนี้คือลูกค้าตัดไปเลย ขอสีขาวตัดดำด้าน พอทำออกมาโอ้โห อันนี้ก็ดำด้านนะคะ <laughs> ชุดแต่งสเกิร์ตของเขาก็เป็นดำด้าน พอมันแบบพอแต่งออกมาแล้วมันหล่อจริงๆ หล่อแบบว่าลงตัวเลยค่ะ คือบางท่านอาจจะมองภาพไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ เวลาตอนสั่งแต่งอะ่ะ แต่พอมาทำแล้วจริงๆอะ่ะแอน confirm ว่ามันหล่อก็คือมันต้องหล่อจริงๆ ไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะ ส่วนด้านถัดมานะคะ ตรงนี้เลยกล่องนะคะ รักษาระยะห่างตรงนี้ค่ะ กล่องตรงนี้มันเป็นตัวที่ว่าเวลาที่คุณพี่เดินทางแล้วใช้โหมด Adaptive Cruise Control เป็นการขับตามคันหน้านะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้เวลาพี่เดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันนี้เขาขับให้เองโดยอัจฉริยะ บางค่ายอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้มีมาแล้วนะคะ ขับตามคันหน้านะคะ ก็คือแบบว่าด้านหน้าเคลื่อนนะคะ ด้านหลังก็เคลื่อนตาม รถเราเนี่ยเคลื่อนตามนะคะ ว่าเวลาที่หยุดติดไฟแดง พอเวลาติดไฟแดงใช่ไหมคะ คันหน้าเบรก คันของเราก็เบรกจริงๆ เบรกตามด้วยนะคะ พอไฟเขียวปุ๊บ ประมาณไม่เกิน 3 นาทีอะค่ะ เขาขับตามให้เลย ก็คือแบบว่า คือแบบ ด้านหน้าหยุด <laughs> ด้านหลังเราก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยมันช่วยในการที่ว่าเราเดินทางไกลนะคะเดินทางไกลเนี่ยมันเป็น feeling ที่แบบเหนื่อยขับเหนื่อยอยู่แล้ว พอได้ใช้โหมด Adaptive เนี่ยมันก็ช่วยใน feeling ที่แบบทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะระวังนิดนึงนะคะ ข้อสังเกตอีกอันนึงคือ ถ้าขับนานๆก็อาจจะง่วงได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะแบบบางท่านก็อยากจะขับสนุกก็ขับเองประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะมีระบบถอยจอดอัจฉริยะนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ของเราเนี่ยจะอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ คือด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้า ด้านข้าง 2 จุด ด้านหน้า 4 จุดนะคะ เป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะ อันนี้ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเซ็นเซอร์เราเปิ้ลเราอาจจะ เซ็นเซอร์เราอาจจะเพี้ยนได้ แต่แอนอยากจะบอกว่า คือมันมีโหมดนี้ไว้ มันเป็นโหมดอัจฉริยะจริงๆนะคะ สเกิร์ตของเราเนี่ยทำไปอ่ะ ไม่ได้แตะ ไม่ได้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เจาะไปกับตัว body ของรถนะ เซ็นเซอร์เรามันตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนสเกิร์ตหน้าเนี่ยของเราก็ตรงรุ่นนะคะ ไม่ได้มีการเจาะอะไรใด ๆ เลย ส่วนตรงด้านถัดมาค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ Biometric LED ไฟหน้าของเราอ่ะคือเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ คือเรียกง่ายๆว่าไฟหน้าอัจฉริยะใช่ไหมคะ มันมีลูกแก้วเห็นไหม ไฟหน้าของเรามันจะเป็นไฟลูกแก้ว ถ้าอย่างเป็นตัว ไทเทเนียมขับ2อ่ะมันจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มันจะเป็นโครม แต่อันนี้จะเป็นลูกแก้ว ความสว่างของเขา คือพูดได้เลยว่าแอนใช้งานคือมันใช้งานจริงๆ เพราะว่า1แอนเป็นคนสายตาสั้น แอนเป็นคนที่แบบ ฟิล์มเนี่ยเรายิ่งติดฟิล์ม 80 ใช่ไหมคะ มันจะมองยากมากๆสำหรับคนที่ใช้ไฟ bi-matrix นะคะ bi-matrix เนี่ยมันมองง่ายแต่ เป็นไฟ multi-reflector เนี่ยมันจะมองยากเพราะไฟหน้าเขาไม่ได้ชัดเท่ากับลูกแก้วแบบนี้เนี่ยเห็นปะอันเนี้ยไฟลูกแก้วเนี่ยมันจะมีก็อันเนี้ยไฟสูงนะคะ เห็นไหมไฟตรงนี้จะเป็นไฟปกติของเรา มันจะ calibrate ก็คือแบบหาเส้นถนนเนาะเนี่ยสามดวงเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะปรับซ้ายขวา อันนี้จะปรับขึ้นลง เป็นไฟสูงนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้ เวลาล้อค่ะ คือองศาล้อเลี้ยวของรถเนี่ย เวลามองมาทางด้านซ้าย เวลาเลี้ยวซ้ายนะ เวลาเลี้ยวซ้ายเขาก็จะสาดออกมานะคะ เวลาเราเลี้ยวขวาเขาก็จะสาดแสงไปทางด้านโน้น คือไฟหน้าตรงนี้แอนชอบเพราะว่ามันเป็นไฟลูกแก้ว มันทำให้มองสว่างมากยิ่งขึ้น ส่วนไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟ C clamp นี่ ไฟ C clamp เนี่ยก็จะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนไฟตรงนี้มันใช้งานได้จริง ๆ ค่ะ ส่วนตรงนี้ใช้งานได้จริง ๆ มันเป็นไฟ LED ตรงนี้ มันเสริมหล่อเข้ามาเห็นไหม ถ้าชุดวิกเตอร์เขาก็จะเสริมหล่อเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆบอกว่าไม่อยากได้ให้มันแบบมีไฟตรงนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเดี๋ยวแอร์จะเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนะคะ เดี๋ยวแอร์จะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะ เวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยอันนี้โหลดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูแบบว่าเวลาการแบบ เวลาการเปิดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องเขย่ง อันนี้แอนใส่ส้นสูงขึ้นอีกนิดนึง อันนี้คือความสูงที่แบบไม่ได้สูงมาก เพราะว่าความสูงเดิมๆของเขาอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะมันจะสูงขึ้นอีกนิดนึง อันนี้คือเขาโหลดลงนะคะ ก็มันทำให้รู้สึกว่าอย่างแอนอะสูง 154 ไม่ได้สูงมากนะ เวลายืนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอดีกับตัวรถเลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาภายในห้องเครื่องของตัวรถเลยนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 นี่เลยตรงนี้เครื่องยนต์ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ตัวนี้เป็น bi-turbo เกียร์ e-shifter 10 speed ถ้าจริงๆแล้วอะค่ะ หน้าตาห้องเครื่องเนี่ยแอนเปิดมาหลายคลิปแล้ว คือเปิดหลายคลิปมากแล้วจริงๆนะคะ ตัวเนี้ยที่แอนจะบอกก็อ่ะ อันนี้คือโฟมนะคะ เป็นตัวที่เก็บซับเสียง เก็บซับความร้อน เอาไว้สำหรับเวลาเราต้องมาดูจริงๆอะเราจับตรงนี้ได้เลยเห็นไหม อันนี้คือเครื่องแบบมันร้อนอยู่จริงๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งสตาร์ทมา แล้วก็เราจับตรงนี้ได้เลย มันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียง แล้วก็จะไม่ร้อน เพราะว่าคือมันเป็นตัวโฟมที่ดูดซับความร้อนเก็บเสียงนะคะ ตัวนี้เป็น bi-turbo นี่ bi-turbo อยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น bi-turbo ก็เทอร์โบ2ลูกนะคะทำงานรอบต่ำและรอบสูงนั่นเอง แล้วก็เบรก เบรกค่ะของตัวนี้นะคะ เป็นเบรก electronic brake booster หรือเบรกไฟฟ้า เป็นการเบรกแบบ smooth เวลาที่พี่ๆบางท่านอะคือสายซิ่งหรือสายลุยอะค่ะ ขับรถความเร็วที่แบบว่าส่วนมากคนซื้อแบบเอเวอเรสต์ไปอะไม่มีหรอกนะคะ ที่จะขับแบบ 60 70 80 90 นะคะ เพราะว่าตัวนี้เครื่องยนต์ของเราอะมันรู้สึกว่าขับสนุกจริงๆค่ะ ขับสนุกแบบเวลาที่แบบเหยียบเพลินอะพอมามองเลขไมล์อีกทีนึงคือ103 104แล้วเพราะเราไม่ค่อยรู้ตัว เวลาที่เรานั่งแล้วมันขับสนุกจริงๆ ก็เลยลืมตัวนะคะ เบรกเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยเวลาที่เรามี น้องหมาน้องแมวมาตัดหน้าเนี่ยค่ะ เบรกไปแรงๆเนี่ยค่ะกระทืบเบรกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าการเบรกไม่ทำให้หัวทิ่ม แล้วทีเนี้ยคือแอนอ่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าภายในผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเราเบรกจริงๆนะคะ ส่วนด้านถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็น air coolant นะพวกน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะคะ พวกนี้เห็นไหมก็ก้านปัดน้ำฝน ตัวเติมก้านปัดน้ำฝนนะคะ จะอยู่ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์เห็นไหมว่าตัวนี้คือลูกค้าพูดกันหลายเจ้ามาก บางท่านก็ไม่เคยมาขับฟอร์ดเนาะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดับเครื่องยนต์แล้วยังได้ยินเสียงอยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ แอนจะบอกเลยว่าคันนี้เขาจะระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ ตัวนี้เขาการทำงานของเขาคือแยกกันกับตัวเครื่องยนต์แล้ว เห็นไหมว่าเขาอะแบบจอดปุ๊บแล้วยังได้ยินเสียง เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของเรามันมีอุณหภูมิที่สูง ตัวนี้ก็เลยทำงานโดยการที่ระบายความร้อนให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ พออยู่ในอุณหภูมิปกติเขาก็จะดับไปเองโดยอัตโนมัตินั่นเอง แล้วเขาแยกการทำงานกันแล้วนะ เห็นป่ะว่าตรงนี้ไม่มีสายพานมูเล่แล้วนะคะ คือไม่มีอะไรมันรกรุงรังตรงนี้แล้วนะคะ เขาแยกกันก็คือทำงานเครื่องยนต์ไปเลย 2,000 ซีซี ส่วนตรงนี้นะคะก็จะทำงานของเขาไปโดยแบบแยกกันละอิสระเลยนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ค่ะ แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะคะ 80 แอมป์หรือ 800 CCA ตรงนี้จริงๆอ่ะสายแคมปิ้งเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบตเขามีขนาดที่ลูกใหญ่จริงๆ แล้วก็มันจะเป็นตัวกลึงเจลนะ ด้านในมันจะมีโครงกิจที่แบบกันไม่ให้แบบมันกระเด็นโดนห้องเครื่องอ่ะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเราขึ้นออฟโรดอ่ะ มันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรโครงเคลง อันนี้คือไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย สายแคมปิ้งก็จะแบบไม่ว่าจะ กระทะนะคะหมูกระทะหรือว่าจะเป็นแบบปิ้งย่างนะคะ พวกนี้คือเราสามารถใช้ไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไดชาร์จของเรามีขนาด 250 แอมป์เป็นขนาดที่ใหญ่ใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปเลยนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ที่แอนชอบอีกหนึ่งสิ่งเลย <laughs> นี่ค่ะท่อแอร์ตรงนี้เลยค่ะแอร์ที่แบบว่าเย็นจริงๆนะคะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าพี่เปิด Max AC ปุ๊บเลยนะคะ จอดตากแดดแบบร้อนๆ นี่องศาบ้านเราขึ้นไป 43 องศาแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบอุณหภูมิที่ร้อนจัดๆจัดๆเลยอะ่ะ กลัวเป็น heat stroke <laughs> คืออันเนี้ยเราเปิดแอร์เลยนะคะ เปิด Max AC ปุ๊บขึ้นรถไป โอ้โห หัวนี้แบบเย็นฉ่ำเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อันนี้คือโซนร้อนนะคะ แล้วก็อันนี้โซนเย็นนะคะ ส่วนตรงนี้เลยหนึ่งไฮไลท์ที่ นี่แอนใส่ติดตั้งเข้ามาให้เพิ่มเติมนะคะ เป็นการที่ช่วย ทุ่นแรงให้เราแบบว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบ ยกแบบเหมือนแบบยกดัมเบลอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเขาช่วยทุ่นแรงให้เรา แต่ว่าก้านก็อยู่เหมือนเดิมนะ ก้านอยู่เหมือนเดิมก็คือไม่ได้ถอดออกไปนะคะ โช้คก็ใส่เข้ามาทุ่นแรงให้เราแอนแถมให้อยู่แล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะได้โช้คไม่ต้องเป็นกังวลนะคะแอนแถมให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนภายในก็หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวแอนจะพาดูด้านถัดไปดีกว่าเดี๋ยวแอนปิดก่อน เวลาปิดก็ปล่อยลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแบบ ปิดไม่ได้นะคะ ส่วนด้านถัดมาของตัวรถคันนี้เขาแต่งหล่อมาแล้วนะคะ ยางนี่ก็แบบพี่บึ้มเลยนะคะ เดี๋ยวแอนให้ดูด้านข้างตรงนี้ก่อนเลย ยางนะคะเป็นตัวโตโยนะคะ เป็นโตโยไทเป็นตัว RT เป็นตัวแกมยางหน้ายางที่แบบดูหล่อลงตัวมากๆค่ะคันนี้นะคะ แกมยางอยู่ที่ 55 นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 275 แม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 20 นั่นเอง ดูก้านลายของเขาสิคะ อันนี้เป็นก้านลายเขากวางจะหล่อมากๆ ตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะคะ ก้านลายนี้ ก้านลายเขากวาง หรือก้านลายที่แบบเป็นซี่ทีๆอะไรประมาณนี้คือหล่อจริงๆ คือถ้าเกิดว่าพี่ๆบอกว่าอยากได้ลายแม็กอื่นบอกแอนได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าพี่เขาชอบก้านลายเขากวางเขาก็เลยเอาเลือกแม็กอันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นชุดโหลด Profender คันนี้เขาโหลดลง 2 นิ้วพี่เห็นปะอันนี้คือแบบคล้ายๆสุลต่านไทยแลนด์นะ แต่ว่าเหลืออีกอย่างหนึ่งพี่เขายังไม่ได้แบบใส่เข้าไปนะคะ อันนี้คือโหลดลง 2 นิ้ว ข้างในจะเป็นชุดโหลด Profender อันนี้คือถ้าเกิดโหลดแล้วนะคะ เขาก็จะใส่พวกปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงคือจะเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ในเซ็ตของตัวนี้ Profender Sub Tank ปรับ 8 เป็นตัว 2.5 OEM นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะที่เขาบอกว่า เอ๊ะพอใส่ล้อแม็กใหญ่ๆยางใหญ่ ๆ แล้วรู้สึกว่ามันจะยืดจริงๆไม่ได้ยืดนะคะ จริงๆเขาจะมีตัวนี้เลยคิ้วซุ้มล้อนะคะทำเพื่อที่จะให้ดูรับไปกับตัวยางเลย เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้แบบดูยื่นออกมาเยอะเลยนะ ถ้าไม่ได้ใส่คิ้วเนี่ยอาจจะดูยื่นแต่อันเนี้ยเห็นไหมว่าแอนจะจัดทรงให้มันดูเหมือนไม่ยื่นมาก ไม่ต้องห่วงค่ะว่าพี่ๆจะไม่ได้เป็นดาราแน่นอน อันนี้ตัวล้อจะไม่ได้ยื่นจากตัวรถสักเท่าไหร่ ส่วนคันนี้นะคะ ก็นี่เลยรุ่นไทเทเนียมมันจะเป็นโครเมียม เห็นไหมว่าเด่นมาก สัญลักษณ์เขาเด่นๆ คือรุ่นนี้เลยเป็นโครเมียมนะคะ ถ้ารุ่น Wildtrak ก็จะเป็นแบบสีเทาดำนะคะ หูกระจกเทาดำหรือจะอะไรที่ไม่ใช่โครเมียมเนี่ยรุ่นไทเทเนียมนะคะเขาก็คล้ายๆชื่อเขาเป็นโครเมียมกับไทเทเนียมนะคะ ก็หูกระจกนะคะเป็นโครเมียมอ่ะนี่เห็นไหมสัญลักษณ์ bi-turbo ก็เป็นโครเมียม ถ้า wrap เนี่ยดูไม่ออกแล้วนะคะ ก็คือเอาง่ายๆค่ะว่าเขาอยากให้มีเอกลักษณ์ของรุ่นไทเทเนียมด้วยนะคะ มีตรงนี้ค่ะสัญลักษณ์ bi-turbo นะ หูกระจกนี่อะคริลิกก็ยังเป็นไทเทเนียมเห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์เขานิดหน่อยนะคะ พี่เขาแบบไม่ได้แบบว่าจะให้มันดูกลมกลืนไปสักเท่าไหร่ก็ให้มีสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ส่วนกระจกนะคะ เราจะมี blind spot mode เป็นการแจ้งเตือนมุมอับสายตานะ เพราะว่าอันนี้สำหรับคุณแม่บ้านบางทีบางท่านก็อาจจะแบบ ขับรถแบบไม่ได้ดูบางทีบางครั้งแบบเราจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน มันจะแจ้งเตือนให้เลยในระยะ 50 เมตร คือการทำงานอันนี้มันก็ save ความปลอดภัยของเราบนท้องถนนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาที่แอนพูดถึงว่าเวลาพี่จะเปิดดูที่หน้าจอ แล้วจะเห็นรอบข้างของตัวรถ ไม่ว่าใครเนี่ยจะอยู่ด้านข้างของตัวรถเราก็จะเห็นหมดเลยค่ะ ไฟมีส่องระหว่างตรงใต้กระจกนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเลย เวลาวิสัยทัศน์ที่แบบจอดในที่มืดๆ ตรงเนี้ยพอเวลาเราเปิดปุ๊บไฟมันส่องสว่างให้เลยนะคะ ส่วนมือจับเนี่ยก็ยังเป็นโครเมียมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยใส่ตัวเบ้ารองมือไปให้แล้ว คุณแม่บ้านชอบทำเล็บเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะ ไม่ขูดสีตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเบ้ารองมือไปให้แล้วเรียบร้อยกันสีถลอกนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้มือจับก็ยังเป็นโครเมียมไม่ได้แรปนะคะ แล้วก็อันนี้ เวลาถ้าเราล็อกกุญแจอยู่กับตัวเนี่ยเราแค่แตะล็อกเลยนะคะ เวลาเราล้วงก็จะเป็นการเปิดให้นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เนี่ยคิ้วกันศาสตร์นี้ก็ข้อดีคือแบบว่าเวลามันเปิดที่แบบแง้มนิดนึงระบายอากาศภายใน เพราะว่าตอนนี้องศาบ้านเรา 43 องศามันก็ร้อนจัดอะเวลาจอดตากแดดเนี่ยคือความกังวลมันภายในมันร้อนอบแบบอบมากๆเลย ก็เลยใส่ติดคิ้วกันศาสตร์ไปเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรอาจจะแบบช่วยระบายความร้อนออกนิดนึงพี่ว่ามันโอเคกว่า แล้วก็ด้านบนหลังคาตรงนี้แหลกหลังคาเนี่ยมันจะเป็นสีบรอนซ์เห็นไหม ถ้ารุ่นนี้ไม่ได้แรปก็จะเป็นสีบรอนซ์หน่อย แต่ก็แบบไม่ได้น่าเกลียดนะจริงๆอ่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมกับสีขาวอ่ะมันคล้ายๆกลืนๆกันเลยนะ มันไม่ได้แบบเป็นเด่นเลยนะคะ ถ้ารุ่น Titanium กับรุ่น Wildtrak เนี่ย Wildtrak อ่ะจะสอดมือได้ รุ่นไทเทเนียมเนี่ยจะสอดมือไม่ได้นะคะ อันนี้คือการใช้งานของแต่ละท่านไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้ว ส่วนบันไดนี่คือบันไดเดิมๆนะคะ ของโรงงานเลย บันไดเนี่ยเราสามารถใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริง ๆ ค่ะ คือถ้าเกิดว่าที่บ้านบอกว่าเอ๊ะคนมีน้ำหนักเกินลองขย่มได้เลย ลองขย่มได้เลยก็รับน้ำหนักได้ประมาณ100 โลนะคะ ก็แต่ไม่มีใครค่อยมาขย่มหรอกค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็อันนี้เลยหน้าตาก้านลายก็เหมือนกับด้านหน้านะคะ ก็หล่อๆแบบนี้เลย ถ้าจะเอาลายอื่นบอกแอนได้เลยนะคะ สามารถทำให้ได้หมดเลย มาด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเขาติดชุดแต่งเป็นวิกเตอร์ใช่ไหมคะ ก็หน้าตาก็จะหล่อเขาอยากได้ตัดดำด้านเห็นไหมว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาเป็นดำด้าน ส่วนท่อเขาเนี่ยอันนี้จริงๆมันจะเป็นโครเมียมนะ แต่ท่อเขาบอกว่าอยากได้แบบดำด้านเห็นไหม จะดูหล่อไปแบบดุไปเลย ตรงนี้คางก็ดำด้าน ส่วนชุดแต่งก็จะเป็นสีขาวเห็นไหม อันนี้คือเซ็นเซอร์เราก็อยู่เหมือนเดิมนะ เซ็นเซอร์เราจะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เห็นไหม ไม่ได้แตกต่างไม่ได้แบบว่าไม่ได้เอาเจาะไปกับตัวรถเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED รุ่นนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศาเหมือนที่แอนพูดเลยนะคะ สามารถมองได้เลยนะคะ ที่หน้าจอกล้องจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือครอบคิ้วไปให้เรียบร้อยเลย ครอบคิ้วเนี่ยนี่เห็นไหมคิ้วของเขาหล่อไหม จริงๆมันจะได้ดูแบบเด่นเลยเห็นไหมว่า อันนี้คือไฟเรานะ <laughs> เหมือนเราเป็นผู้หญิงจะต้องเขียนคิ้วตลอดอะไรประมาณนี้ถ้าไม่เขียนคิ้วมันก็ดูแบบ clean clean อ่ะอาจจะโล้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์สปอยเลอร์เนี่ย อันนี้คือเป็นสปอยเลอร์ที่อยู่ด้านบนเนาะก็จะเลือกสีเอาแบบ ดำด้านตัดสีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ไฟจะมีไฟดวงที่ 3 ตรงนี้ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูภายในดีกว่า ภายในตอนหลังนะคะ ก็คือตอนที่ 2 นั่นเอง นี่เลย อันนี้ยังไม่ได้เอาถุงออกนะคะ ส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้เอาถุงออกไม่ได้เอาอะไรออกนะคะ ก็ของของลูกค้าก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ อันนี้คือภายในของรุ่นนี้มองเห็นไหมเอ่ยไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมก็คือว่ารุ่นนี้ค่ะเขาก็มีตอนหลังนะคะ แล้วก็ตอนที่ 3 ตอนที่ 3 ก็จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้า อันนี้ของเขาอยู่ด้านในแอนไม่ค่อยกล้าขึ้นนะคะ อันนี้สามารถพับนอนได้เลย แล้วก็ด้านบนแอร์แยกซ้ายขวาแล้วเห็นปะ จริงๆ มันจะมี moonroof ด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็น4คูณ4มันมี moonroof อยู่แล้ว เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านหน้าดีกว่า เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าตรงของผู้โดยสารตอนขับดีกว่า <laughs> ตรงนี้นะคะก็นี่เลยพวงมาลัยไฟฟ้านี่อันนี้ภายในของเขานะหน้าตาแบบหล่อมากๆ มันดูสะอาด มันดูแบบหล่อแบบสุขุมมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบดำเลยนะดำแบบดำสปอร์ตเลย เบาะนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนั่นเองนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ส่วนพวงมาลัยแอนจะให้ดูพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อันนี้แอนขออนุญาตไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าของลูกค้าอาจจะแบบกลัวเปื้อนกลัวเลอะเนาะ อันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี Adaptive Cruise Control นะคะ เป็นการปรับนะคะ หรือว่าจะเป็นการรับสายโทรนะคะ เกียร์ เห็นไหมเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter 10 speed หน้าจอเป็นหน้าจอใหญ่ เห็นไหมเป็นเบรกไฟฟ้า ระบบจะมีขับ 2 ขับ 4 High 4 Low เห็นไหมเราสามารถเลือกได้ แล้วก็จะมีโหมด Parking Mode นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เบรกมือไฟฟ้าก็จะมีปกติเลย แล้วก็ตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ก็จะอยู่ภายในนี้แหละ ก็คู่มือการใช้งานจะอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ คู่มือการใช้งานเนี่ยแอนจะบอกว่า คือถ้าพี่ๆบางท่านบอกว่าไม่อยากอ่านที่แบบเป็นเล่มเล็ก ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอ่านที่หน้าจอได้เลยนะคะ อันนี้แอนมาให้ดูคร่าวๆแอนอาจจะไม่ได้ขึ้นเข้าไปข้างในนะคะ อ่ะคืออันนี้คือหน้าตาประมาณนี้ว่าเขาแต่งหล่ออะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจอยากจะจองรถนะคะ อยากจะออกฟอร์ดแล้วแต่งแบบนี้โทรหาน้องแอนได้เลยนะคะ ที่ 0659566558 หรือจะทักแชท add ไลน์ก็ได้นะคะแอนยินดีให้บริการนะคะ มีการจัดเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีการส่งมอบถึงหน้าบ้านเช่นกัน ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะดูนะคะว่าตอนนี้มีโปรอะไรบ้างสามารถโทรหาหรือทักแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้แอนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนรีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ